เจ้าหญิงสโนไวท์ต้องตาย ข้าต้องงามที่สุดในปัตตภี ใส่ผงยาพิษเข้าไป นี่ เจ้าหญิงสโนไวท์ได้ตายแน่นอน <laughs> องค์หญิงเพคะกรุณารับชิมน้ำนี้เถิด องค์หญิงเพคะ รสชาติเป็นอย่างไรหรือ
ก็อร่อยอยู่นะคะ
สลบสลบสลบ ฮ่าฮ่าเจ้าหญิงสโนไวท์ได้ตายไปที่เรียบร้อย <laughs> ต่อมาได้มีเจ้าชายมาเห็นเข้า คนแคระทั้งเจ็ดก็ได้มาเห็นเข้าพอดี จึงนำนางลงไปในโหลแก้ว โลงศพแก้ว และเศร้าโศกเสียใจ และมีเจ้าชายมาบอกคนแคระทั้งเจ็ดว่าข้ารู้วิธีทำให้นางตื่นแล้ว คนแคระทั้งเจ็ดเลยถามว่าจูบเหรอ ไม่ใช่ นี่คือการทับ <laughs> เมื่อทันที
โอ๊
ขอบคุณที่รับชมครับ
ย เอ้ยแก